สำหรับมือใหม่ผมก็จะแนะนำส่วนใหญ่เป็นกลุ่มของแอสโตนะครับแอสโตเป็นไม้ที่เลี้ยงก็ค่อนข้างง่าย ออกดอกง่ายสามารถใช้ฝึกในการผสมของเกสรได้ สามารถทำเมล็ดได้ง่ายกลุ่มแอสโตก็จะมีแอทเรียสกลุ่มของมาริโอพวกนี้ครับก็จะค่อนข้างเลี้ยงง่าย ค่อนข้างทน นะครับก็แต่ก็จะมีกลุ่มกลุ่มของของกลุ่มพวกแมมพวกอะไรพวกนี้ครับ ก็ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับเลี้ยงไม่ยากเหมือนกันแมมส่วนใหญ่มีหลากหลายชนิดนะครับพวกขนแกะคามิเน่คนก็ ก็ค่อนข้างชอบเหมือนกัน กลุ่มที่เลี้ยงง่ายก็ไม้หนามหนามก็กลุ่มของดิสโก้ของแมนโลอะไรพวกนี้ก็ได้ คือในการฝึกเลี้ยงนะครับแต่จริงๆเนี่ย มันมีหลากหลายสายพันธุ์ที่มากกว่าตรงนี้ ที่ที่สามารถ เอาไปเลี้ยงฝึกได้ นะครับ กลุ่มที่นิยมณตอนนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มของโลโฟโฟรา เป็นไม้ที่น่ารักเหมือนซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ยครับเออตัวนี้โลโฟโฟราฟิชิไอ จริงๆในกลุ่มของโลโฟกลุ่มนี้นะครับ มันก็จะแยกอยู่ประมาณสัก สามสี่ สายพันธุ์ไซส์เล็กๆขนาดเล็กๆเลย ก็ ร้อยสองร้อยบาทก็สามารถหาซื้อได้ละ ไม่ไม่ได้แพงมากในในกลุ่มของโลโฟ บางชนิดนะครับ แต่ถ้าในกลุ่มของโลโฟชนิดนี้เนี่ย ราคาก็ค่อนข้างสูงกว่าโลโฟตัวอื่นนิดหน่อย ครับ คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่บ้านเรานิยมเล่นมากกว่าโลโฟตัวอื่นก็จะเป็นกลุ่มของยิมโนตัวพวกนี้ ที่ที่ตอนนี้ที่เขาเขานิยมเล่นกันค่อนข้างเยอะ ใช่ครับก็จะเป็นยิมโนด่างเรื่องสีสันความหลากหลายของเขาแต่ละต้นสีเขาก็จะไม่เหมือนกัน นะครับก็ก็ขึ้นอยู่กับความสวยความสวยของเขาอะครับ